ค่ะวันนี้พบกับนุ่นนะคะ นุ่นอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะสาขา1นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้นุ่นมานำเสนอรถคันนี้เลยค่ะ Toyota Vios รุ่น 1.5e ปี 2013 คันนี้เลย สำหรับราคาเปิดตัวป้ายแดงนะคะ อยู่ที่ 679,000 บาทค่ะ แต่เพชรยนต์ของเรานะคะ ขายเพียง 269,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ นุ่นจะพามาดูการดีไซน์นะคะ ออกแบบของรถคันนี้ทั้งภายนอกและภายในกันนะคะ สำหรับแบรนด์ Toyota นะคะ บอกเลยว่าดูแลรักษาง่ายนะคะ เป็นรถตลาดมีศูนย์ซ่อมทั่วประเทศนะคะ มาในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ และมีตราสัญลักษณ์ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ ถัดมาที่ไฟด้านหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ และในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะสำหรับรุ่นนี้ได้มีเสริมมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าส่องสว่างทุกเส้นทางในยามค่ำคืนนะคะ มาในส่วนของล้อของรถคันนี้กันนะคะ สำหรับล้อคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ขนาด 15 นิ้วค่ะ และยางนะคะ เป็นยางปี 2019 ค่ะ บอกเลยว่าใหม่มากนะคะ พร้อมใช้งานสำหรับรุ่นนี้นะคะ ได้มีชุดแต่งนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านข้างนะคะ มาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะสำหรับรุ่นนี้ยังไม่มีไฟเลี้ยวเสริมมาให้ที่กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบของกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวสีเดิมกับตัวรถนะคะ ถัดมาที่มือจับประตูด้านนอกนะคะ เป็นวัสดุนะคะทำมาจากโครเมียมค่ะ ทั้ง 4 บานเลยนะคะ บอกเลยว่าแข็งแรงและทนทานมากๆเลยค่ะ มาในส่วนด้านหลังของรถคันนี้กันนะคะ สำหรับไฟท้ายนะคะ ได้มีการออกแบบนะคะ ได้อย่างลงตัวมากเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้งานมากค่ะ มาในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ได้มีการติดมาที่ตัวรถนะคะ และได้มีการเสริมไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และได้มีการติดตัวไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ สำหรับห้องเก็บสัมภาระนะคะ นุ่นบอกเลยว่าค่อนข้างกว้างมากนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ สำหรับด้านล่างนะคะ เรามีล้ออะไหล่สำรองนะคะ เครื่องมือและแม่แรงให้พร้อมนะคะ ไว้ในยามกรณีฉุกเฉินนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูภายในของตัวรถคันนี้กันนะคะ สำหรับภายในของตัวรถคันนี้นะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นพลาสติกสีดำอย่างดีนะคะ แข็งแรงและทนทานมากๆเลยค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะ มาในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะคะ และด้านขวาของพวงมาลัยนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นปุ่มนะคะ ไว้สำหรับปรับกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ มาในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ มีการติดตั้งเครื่องเสียง CD นะคะ สามารถฟังวิทยุ FM AM นะคะ เสียบ USB ฟัง MP3 ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ระบบแอร์นะคะ เป็นระบบอนาล็อกนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับง่ายๆนะคะ ภายในนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำค่ะ ช่วยระบายความร้อนนะคะ ภายในนะคะจะคุมโทนสีดำนะคะ ให้ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวและทันสมัยนะคะ ดูแลรักษาง่ายค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันนะคะ สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะคะ เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะคะ ช่วยระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะ ภายในนะคะค่อนข้างกว้างค่ะ มีพื้นที่รองเท้านะคะ ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ นั่งได้สะดวกสบาย มีพื้นที่เหนือศีรษะนะคะ เหลือเยอะพอสมควร เดี๋ยวนุ่นจะพาไปดูห้องเครื่องนะคะ ของรถคันนี้กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ VVTi นะคะ เครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีนะคะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์ของเรานะคะ ไม่เคยผ่านการตัดต่อมาก่อนนะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มแน่นอน รถของเรานะคะ ไม่เคยผ่านการชนหนักนะคะ สังเกตได้จากคานหน้านะคะว่าน็อตนะคะน็อตยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ เป็นน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของแก้มด้านซ้ายนะคะ เป็นน็อตเดิมๆนะคะสภาพนี่พร้อมใช้งานมาก มาในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์นะคะ จากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ อันนี้เป็นตาสัญลักษณ์มอก.ค่ะ ก็ยังอยู่ครบ รอยเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะคะ บอกเลยว่ารถของเรานะคะ ไม่เคยผ่านการชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำนะคะ เล่มทะเบียนไม่สูญหายนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจ Toyota Vios นะคะ รุ่น 1.5e ปี 2013 นะคะ สามารถติดต่อนุ่นได้ที่เบอร์ 0840042099 นะคะ นุ่นยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสก่อนออกรถทุกคัน สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นุ่นด้วยนะคะ วันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ